ไล่จากขวาซ้ายไหมลูกไล่จากซ้ายไป
ข้างซ้ายมาก่อนลูกเอาข้างซ้ายมาก่อน
ไล่ไล่จากซ้ายไปก่อน ท่ายืนแมนมาก นะ
โอ้ขายสิคะ
เอา
ตอนนี้กล้องไหน ตอนนี้กล้องไหนอยู่ฮะ
กล้องไหนกล้องไหนกล้องโอ๋ยังกล้องไหน กล้องพี่กล้องพี่
กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
กล้องเขายังไม่ได้
สามโอเคค่ะ
เนกล้องพี่ยังไม่ได้เลย
โหกล้องช้า
ถ่ายไม่ทัน
ดูกล้องพี่หมอตั้มนู่นข้างบนนู่น
ไหน
ข้างหลังนู่นพี่หมอตั้มอยู่ข้างหลังนู่น
นี่ไง ยัง
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ไม่
เขารอ
ได้
มีบินมาเก็บ เอาใบเนสให้รางวัล
โอ้
อ่ะให้พวงละแสน
อะไรอ่ะ
นี่แหละที่เสียเงินโหวตไป การ์ด นี่แหละที่เสียเงินโหวตไป พวงละแสนนั่นน่ะ
จิม
อ๋อนี่ที่จะมอบจะมอบ
นี่ขาดสลิปนะกับใบแจ้งหนี้เดี๋ยวจะมาเรียกเก็บทีหลัง
ได้
มาถ่ายคู่หน่อย
ไปแจ้งหนี้ตามไปที่บ้าน
คือแขวนแล้วรู้ให้รู้สึกผิดใช่ไหม
โอ้ยไม
ให้รู้ว่ามีคนรักเราเยอะ
่ ไม่ใช่
อ่าให้รู้ว่ามีคนรักเราเยอะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่ะโชว์โชว์
แล้วไงอ่ะ
โชว์ เอเอสเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ่ะ ไม่
ทำไมไม่ใช้ชูอ่ะ
ไม่ได้ ฮะ เอออย่าไปลงสิ
เอาไปแขวนโชว์ไว้ เอาไปแขวนโชว์ไว้
เออไปแขวนโชว์ไว้เฉยๆอย่าไปลง
เก็บเป็นที่ระลึก
ถ่ายคลิปอีกต่างหาก
อ่ะไม่เป็นไร
อ๋อ
อันนี้ถ่ายได้
ไม่ได้แล้วเบอร์ไม่ถึงแล้ว
ไม่ทูไม่มีโปรโมชั่น
ไม่ใช่
ไม่ไอ้ที่รายเดือนทัวร์หมดเยอะ ทูทูรายเดือนน่ะหมดกันเยอะ อันนี้เติมเงินมาทีหลัง
ถ่ายรวมไหมคะ ถ่ายรวมไหม
ได้ไหมอ่ะอ่ะปลาถ่ายรวมไหมอ่ะ
เอาถ่ายรวมยังจะถ่ายรวมยัง
ไปถ่ายรวมไปถ่ายรูปกับน้องเขา
ถ่ายรวมเลยเนาะ
เอาเร็วๆเดี๋ยวน้องจะได้ไปนู่นไปนี่นะ
ถ่ายรวมมา
ปะ
มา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 
มาฝากไว้ก่อน
รวมทางไหนอ่ะ
หน้าทางนี้มีแสง
แล้วก็อยู่เกี่ยว
ขอโทษนะคะ โทษนะคะ เข้ามาใกล้ๆกันนะ
ลดกล้องลงหน่อย
เข้ามาอีกนิดนึงเข้ามาอีกนิดนึงเข้ามาอีกนิดนึง อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
อันไหนอ่ะพี่นิกพี่นิกก่อนนะ อันไหนอ่ะต้องพี่เปิ้ลอ่ะต้องพี่เปิ้ล
หมอติ่งคะนิ้ว นิ้วอะไร นิ้ว
อันไหนอ่ะ
ยังไม่ได้เมื่อกี้ให้เขามาใหม่
อ่ะหนึ่งสองสามเย้ อ่ะกล้องไหนอีกอ่ะ
กล้องพี่เปิ้ลกล้องพี่เปิ้ล
อ่ะกล้องพี่เปิ้ลหนึ่งสองสาม เย้ เหนื่อยแล้วไม่มีแรง หมดแรงอ่ะเอากล้องมาตั้ง
โทษนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับ โอ้ยเสียงไม่ดังเลย
เออ
แม่บอกว่าถ่ายภาพนิ่งไม่ใช่เหรอ
อีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหม หนึ่งสองสาม
กล้องกล้องกล้องพี่น้อยด้วยค่ะกล้องพี่น้อยค่ะ
โอเคยัง โอเคยัง โอเคมา โอเคนะแยกไง โอเคนะ ไม่ไปรับโทรศัพท์